วันนี้ฉีดยาอีกแล้วพี่น้อง สวนหม่องอยู่ เฮ้ยหลากสายกับเหมยคือกันนะพี่น้องเอ้ย เสาหิโมหิมาคือกัน ฉีดยาอยู่สวนหม่องอยู่พี่น้องสวนที่น้ำตกเนาะ ฉีดยาจ้าทุกคน ทุกเช้าพี่น้องเอ้ยแต่ละเช้าคือฉีดยาก่อน ฉีดยาแล้วก็มือหาอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ไปอีกพี่น้องเอ้ยลงสวนคือเก่า ว่าที่นี่ไปเห็นยังขึ้นต้นลงต้น คือเก่าเหมือนเดิม เฮ้ย ช่วงนี้กันเนาะพี่น้องหมากทุเรียนก็เริ่มเป็นหมากเป็นหน่วยใหญ่ใกล้จะได้ขายแล้ว นิ่นลูกอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ยันพวกนอนพวกลาพวกบ่งอิหยังเข้าไป ในหมากทุเรียน หรือว่าในลูกทุเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย นิ่นจนน้ำไหลสดๆยังชูซีเข้าไปได้พี่น้องเอ้ยบ่งแล้วก็ได้ สวนหมองอยู่พี่น้อง สวนหมองอยู่สวนหมองนอน <laughs> สวนหมองอยู่เป็นลากๆเนาะพี่น้อง แบ่งเอาได้อพี่น้องเอ้ยทำงานสวนทุเรียนแต่ละมื้อก็ต้องอาบน้ำเหือดน้ำยาอยู่ไปสิแหละ ทุกเช้าพี่น้องแต่ละเช้า อยู่แบบนี้แหละนี่ ทำงานสวนทุเรียนนะก็สิอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็อยู่กันประมาณนี้ แต่ละเช้าแต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ย ตอนเช้านี่คือฉีดยาคู่มือ ให้ยามเช้าๆนะ สวยๆแล้วก็ไปหาขึ้นต้นบัดนี้ต้นแห้งแล้วก็ไปขึ้นต้นพี่น้องเอ้ย ขึ้นต้นนั่นลงต้นนี่อยู่นี่แหละ จนเท่าได้ขายพวกอะไรพี่น้องเอ้ย จากสิได้ยาขึ้นต้น สิได้เศร้าเมื่อยในจักหน่อยเนาะ นี่อยู่เด้อพี่น้องยันยาคือกัน ยันยาหวดหัว ผู้ลากสายก็ได้ เห็นแล้วบอกพี่น้องผู้ ฉีดแต่ละมือแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย ควันอกควันเอาอาบหน้าอาบตา ถือยาตัวได้ห้อนตาก็บ่ได้ให้เว้า เอาห้อนอยู่ เบิดมือเบิดเว้นแหละ ซ้ำถือบักพีกผู้แหละพี่น้องเอ้ยถือยาตัวใดมันห้อนก็ได้ เห็นบ่นะ เน้นใส่แต่ได้ลูกได้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ เน้นเข้าไปอืม นี่แหละพี่น้องทำงานสวนทุเรียนก็สิอยู่ประมาณนี้แหละ ใครบ่เคยทำละเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อใครบ่เคยมาเคยทำละเบิ่งเอาโลด สิให้เบิ่งคักๆโลดนี่ การทำงานนะ ก็สิอยู่ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ผู้ น้ำจนไหลจากจากได้นะสิแต่ละมื้อนะพี่น้องเอ้ย เน้นหมากมันเข้าไปเน้นลูกมันเข้าไปเห็นบ่พี่น้อง นี่แหละทำงานสวนก็ได้เห็นแล้วบ่ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องผู้ใดบ่เคยทำสวนทุเรียนให้เบิ่งเอาเป็นตัวอย่างเด้อพี่น้องเด้อ มาแล้วสิบ่ได้ถาม ว่าเฮ็ดจังไดแน่เนาะทำงานสวนเห็นยังแน่นี่แหละพี่น้องเอ้ยที่หลักๆแต่ละมื้อ เอาให้เบิ่งสักนิดก็เด้อบัดนี้สิไปหาเบิ่งหืดเบิ่งยาก่อน